อืม อ่ะ วันนี้นะมาฟังธรรม ในประเด็นหรือว่าหัวข้อเรื่องสักกายทิฏฐินะ ซึ่งคำว่าสักกายทิฏฐินี่เป็นธรรมชั้นสูงของพระพุทธเจ้า เป็นจุดเริ่มต้นแห่งพระพุทธศาสนา เออถ้าคนออกจากสักกายทิฏฐิได้ ก็สามารถเป็นสงฆ์ได้ อันนี้คือหลัก คำว่าสักกายทิฏฐิคือ สภาพเห็น ความเป็นบุคคลตัวตนเราเขาอยู่ ทำไมถึงเห็นเช่นนั้นก็ยังไม่เห็นธรรม เห็นไหมมองออกไหมอ่ะ ยังไม่เห็นธรรม ความเป็นบุคคลตัวตนเราเขาพืชสัตว์สิ่งของมันย่อมมีเป็นธรรมดา เพราะเราเห็นเป็นวัตถุเราเห็นเป็นธาตุหมด เข้าใจไหมเห็นเป็นหญิงเห็นเป็นชายเห็นเป็นโน่นเห็นเป็นนี่ เห็นเป็นเราเห็นเป็นเขา เห็นความเป็นสัตว์ ความเป็นมนุษย์ ความเป็นเทพเป็นเทวดา นั่นก็เรียกว่ายังไม่เห็นธรรม นี่ตัวสักกายทิฏฐิคือเนี่ยคือการมองเห็นเป็นชิ้นนี้เป็นอัตตาอยู่ มองเห็นเป็นอัตตาหมดเลยเนี่ยที่ที่เรามองเห็นคำว่าเห็นอัตตาคือเห็นธาตุนั่น เห็นเฉพาะธาตุ ยังไม่เห็นธรรม ถ้ามองตาเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรม มันก็จะลดสักกายทิฏฐิ เพราะเรารู้ว่าธรรมมันคืออะไร เออเราเห็นตัวธรรมไม่เห็นตัวธาตุ ถ้า ธรรมเป็นอนัตตา เออธาตุเป็นอัตตา อ่าเห็นไหม ถ้าเรามองที่ธาตุนั่นแหละก็ว่าเห็นเป็นบุคคลเห็นเป็นสัตว์สิ่งของ นะเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆนี่นี่เขาเรียกเป็นอัตตา แต่ถ้าเรามองเห็นธรรมคือเห็นหน้าที่ของมันทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ แม้แต่ดีกับเลว เห็นยัง เราเห็นหน้าที่มัน นั่นก็เรียกว่าเห็นธรรมเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเช่นนี้ปุ๊บมันก็จะมองที่ตัวเรา อ๋อ เราก็สักแต่ว่าเป็นเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำหน้าที่ กายมันทำหน้าที่จิตมันทำหน้าที่ เออ มองเห็นที่หน้าที่มัน ก็ไม่เห็นฉันไม่เห็นเธอ เพราะฉันและเธอมันก็มีแบบเดียวกันหมด เข้าใจตรงนี้เพราะธรรมะมันเหมือนกัน เออ เข้าใจจุดไหมความเป็นคนก็คือเออ เนี่ย อาการครบสามสิบสองมันก็มีธรรมะของมันถูกไหม ก็เหมือนกันหมดเลย แล้วความต้องการมันก็คล้ายกันหมดเลยคนมีความโลภความโกรธความหลงทำพวกนี้ก็เหมือนกันแต่มันต่างกันความมากน้อยต่างกันแค่นั้นเอง เนี่ยถ้าเราลดตัวนี้แบบเข้าใจตรงนี้ เรียกว่าเข้าใจธรรม เพราะความเป็นตถตาเราได้แจ้งมันตรงนี้แล้ว เออพอแจ้งความเป็นตถตาตรงนี้แล้วแจ้งในธรรมตัวนี้แล้วเข้าใจธรรมตัวนี้แล้ว มันก็จะเดินตามธรรม เออนี่แหละความเป็นโสดาก็จะเกิดขึ้นใช่ไหม นี่เพราะสักกายทิฏฐิที่เรามีอยู่เนี่ยมันปิดกั้น อืมในการเดินทางปิดกั้นการปฏิบัติ พุทธเจ้าว่าลดสักกายทิฏฐิใช่ไหม ตัดสักกายทิฏฐิ อืมถ้าเราเห็นธรรมะแล้ว มันย่อมลดสักกายทิฏฐิเป็นธรรมดา เพราะเราดีที่ทำ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย เราเจอคนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อืม เราไปเห็นแต่แต่ตัวเขาเราไม่เห็นหน้าที่เขา หรือคนบาปเงี้ย เราก็ไปเห็นแต่เขาทำบาป เข้าใจไหมเพราะตัวเขาเป็นคนบาป อืมก็จะไปเห็นหน้าที่เขาอ๋อ คนบาปมันทำให้เราเห็น นะมองที่ตัวเขาเป็นคน เหมือนเนี่ยที่พ่อพูดอยู่เนี่ย บางทีบางครั้งมองที่พ่อไม่ได้มองที่ธรรมของพ่อ เห็นบุคคลบางทีได้ยินเสียงก็ยังหงุดหงิดก็มี เข้าใจจุดนะ เออเพราะเห็นเป็นบุคคลไง ไม่ได้เห็นพ่อแสดงธรรมอยู่ ไม่ได้เห็นหน้าที่ของพ่อที่มาเผยแผ่ นี่ ไม่เห็นว่าตัวเรามาทำอะไร เออถ้าเห็นหน้าที่ของเราโอ้เรามาศึกษาเรียนรู้เรามาปฏิบัติธรรม เรามาเพื่อขัดเกลากิเลสอ่าอันนั้นเห็นหน้าที่แล้ว นะความเป็นสักกายทิฏฐิมันก็ลดไปถูกไหม มองออกไหมนะถ้าเราเห็นธรรมอย่างที่พ่อบอกปุ๊บนั่นแหละนั่นแหละการเข้าสู่ ความเป็นสงสาวกของพระเจ้าก็เรียกว่ารู้จริง รู้จริงของธรรมเป็นอนัตตาที่แท้จริงเป็นตถตาอยู่เช่นนั้นเองนั่นก็เรียกว่า เริ่มมีดวงตาเห็นธรรม คือเห็นความจริงทั้งหมดเห็นไหม มองออกไหม สักกายทิฏฐิหลายอืมไม่ได้มองที่ ความเป็นอัตตาแล้ว เรามองทุกอย่างเป็นอนัตตาคือธรรมะ เพราะเราเห็นที่ธรรมะเราไม่ได้เห็นคน แน่เราเห็นสัตว์ก็อ๋อมันมีหน้าที่ เห็นผู้หญิงผู้ชายมีหน้าที่เห็นคนดีคนเลวมีหน้าที่เห็นนักบวชก็ทำหน้าที่เห็นเครื่องหัดมันทั้งหลายก็ทำหน้าที่ของเขาเห็นไหม เห็นไหมในเมื่อเห็นหน้าที่นั่นแหละ ความเป็นเขาเป็นเรา เนี่ยก็จะลดลง เนี่ยความเป็นบุคคลตัวตนเราเขาลดลง นี่สังโยชน์ทั้งหลายมันก็จะค่อยจาง จางออกเห็นไหม เนี่ยเครื่องเผากิเลสเกิดขึ้นความเพียรเกิดขึ้น เห็นไหมมันจะเดินทางถูกทางแล้วไงทีเนี้ย เพราะถ้าลดสักกายทิฏฐิแล้วมันก็จะหันมาถือศีลให้บริสุทธิ์ขึ้นคำว่าถือศีลก็คือสร้างความดีนั่นละบาปซะละชั่วเห็นไหม มองออกไหมล่ะ เราจะเข้าสู่สักกายทิฏฐิลดสักกายทิฏฐิได้เราต้องศรัทธาพุทธศาสนาอยู่แล้ว เราต้องศึกษาธรรมนี้ให้ ต้องตีธรรมนี้แจ้งได้ก่อนถูกไหมล่ะ เออเราต้องศรัทธาพระเจ้าอยู่แล้วถูกไหม ถึงจะมามองที่ธรรมถึงจะฟังธรรมที่พ่อพูดเข้าใจได้ ไม่ใช่ว่าถึงจะเห็นธาตุเห็นธรรมได้ใช่ไหมพุทธเจ้าท่านตรัสมาโอ้ มันเป็นเช่นนี้เห็นไหม นั่นแหละเขาว่าตาเห็นธรรมแล้วยังไงมันก็ มันพุทธเจ้าโอ้โห เราออกไม่ได้อยู่แล้วนี่เข้าใจไหมฝังลึกอยู่แล้วใช่ไหม เราน้อมมาปฏิบัติอยู่แล้ว อืมเพราะเราศรัทธาในพระองค์อยู่แล้วใช่ ง่ายไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างนั่นแหละโสดาจะเริ่มเกิดขึ้น เนี่ยเขาคนที่เห็น เนี่ย ความเห็นธรรมะ ไม่เห็นที่บุคคลเห็นหน้าที่หน้าที่หน้าที่ ลดสักกายทิฏฐิลง เพราะสักกายทิฏฐิคือความเป็นบุคคลตัวตน เป็นวัตถุสิ่งของ เป็นธาตุ เราเห็นธาตุ วัตถุสิ่งของทั้งหลายทั้งปวง นั่นก็เรียกว่าอัตตา เห็นอัตตา เป็นอัตตา แต่ถ้าเรามองที่ธรรมปุ๊บเป็นอนัตตา มองที่ธรรมก็คือมองหน้าที่มันเห็นไหมความเป็นคนบุคคลเราเขาไม่มีแล้ว เห็นแต่หน้าที่เห็นแต่ธรรมะเห็นแต่ธรรมะเหมือนทุกวันนี้ที่พ่อมาอยู่กับธรรมะ เนี่ยเพราะเข้าใจธรรมะ เออ ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเห็นไหมมองว่า ก็ทำหน้าที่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 เห็นไหม นี่แหละก็ว่าลดสักกายทิฏฐิตัดสักกายทิฏฐิทิ้ง เออ เราเห็นที่ทำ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 ไงเห็นไหมมองออกไหม มองที่ธรรม อย่าไปมองที่บุคคล เพราะธรรมะเป็นอนัตตา เออตัวคนบุคคลธาตุทั้งหลาย ธาตุทั้งหลายเป็นอัตตา เออ แต่หน้าที่มันเป็นอนัตตาหน้าที่มันคือธรรมะ เห็นยังเราเริ่มใจเข้าใจธรรมะ เราก็ปฏิบัติธรรมะได้อย่างราบรื่น อืม มองออกไหมตรงนี้ เข้าใจครับว่าลดสักกายทิฏฐิใช่ไหมล่ะนั่นแหละ เป็นทางเดินของพระอริยะ นี่ตัวนี้คือพระโสดา ปฏิมรรคโสดาปฏิผลก็จะเกิดขึ้น เห็นยัง นี่ถ้าเราลดตัวนี้ได้เห็นแจ้งมันอืมมันหน้าที่นั่นนะ เห็นบุคคลไหม ก็ไม่เห็นความเป็นบุคคล อืมจบไหมล่ะ อืมเข้าใจแย่งนะเอออย่างนี้สิมันคือง่ายๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ไปยุ่งยาก